สวัสดีครับ วันนี้เรา มาที่วัดโขดทิมมารามจังหวัดระยองนะครับ นี่เป็นทางเข้าวัดนะครับ วันนี้เราเดินทางมาทำบุญกันที่นี่นะครับ มีทางเข้าวัด เห็นได้ว่ามีร้านค้า ขายของเยอะแยะครับ แล้วก็มีคนมาทำบุญเยอะแยะ เราจะเห็นอุโบสถภายในวัดนะครับ วัดนี้ก็จะมี หลวงพ่อขาวนะครับ แล้วก็ว่าอุโบสถเก่าในสมัยอยุธยานะครับ
เดี๋ยวกลายเป็นว่าพัดลมแกอีกแกกระทืบพี่ดาวอีก วันดีคืนดี พี่ดาว
เดี๋ยวเราไปชมอุโบสถเก่าในสมัยอยุธยาครับ ข้างหน้า ครับจะเป็นอุโบสถเก่าในสมัยอยุธยานะครับ มีสถานที่ทำบุญมีที่ปล่อยปลาครับ แล้วก็จะมีเจ้าแม่ตะเคียนนะครับสำหรับใครที่ชอบขอหวย นะครับอุโบสถเก่าในสมัยอยุธยาครับ นี่ เจ้าแม่ตะเคียนครับ สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคครับ นี่เป็น กำแพงวัดครับในสมัยอยุธยาครับ นี่เป็นซาก อุโบสถเก่าครับ บนนี้คนก็จะมาขอขมากรรมครับ ก็วันนี้ก็ จะรีวิวประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะมาก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ